เพิ่งมาครับ เพราะว่า เพิ่ง ตอนแรกว่าจะนอนเลย แต่ว่าหิว ก็เลยลงไป หาซื้อของกินที่ง่ายที่สุด มากินตอนนี้ นะครับ เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยครับ อึส วันนี้เราจะ ได้กินอะไร เราไปที่เอ่อ ที่ที่หนึ่งนะครับ ที่ขายของกินเยอะๆครับ เพื่อไปซื้อของที่ จะได้ทานได้ง่ายๆในคืนนี้ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราไป งาน มานะครับ แล้วก็ เพิ่งกลับมาถึงห้องสักพักหนึ่งแล้ว ว่ากำลังจะอาบน้ำนอนแต่ว่าหิวซะก่อน อืม ทิ้งยังไงเดียว ส้อมอยู่ไหน สวัสดีครับ ขออนุญาต เอาของที่เราจะทานใส่จานก่อนครับ ทุกคนทำอะไรนอน ไม่นอนเหรอ หรือว่ากำลังจะนอนแล้ว มันจะล้น อุ๊ปส์ อุ๊ปส์ สำเร็จ เราต้องทำอันนี้ก่อนปะ คิดถึง คิดถึงเหมือนกันนะครับ อืม จะทำยังไงกับมัน สวัสดีครับ ยี่สิบเจ็ดได้ยังยังนะครับ ทุกคนยังไม่ถึงวันเกิดบูมนะครับ อีกประมาณวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ ห้าวันปะ วันนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยังไม่ถึงนะครับ วันนี้น่ารักมากขอบคุณครับ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเลย แล้วทุกคนเป็นไงบ้างครับวันนี้ เหนื่อยหรือเปล่า กินอะไรกินด้วย อืม ไม่ได้ครับ เพราะว่าหิว อาจจะแบ่งไม่ได้นะ อาจจะแบ่งบ่ได้นะ ไม่มาหรอคืออะไรครับ วันนี้ติดงานไม่ได้ไปหาไม่เป็นไรครับ ทำอะไรกำลัง <laughs> เราปอกไข่ครับ แล้วตอนนี้ไข่ ที่เราปอกไปติดอยู่ที่เปลือกไข่ <laughs> อันนี้คือเราต้องทำยังไง เราต้องทำไงครับ ต้องทิ้งมันไปเหรอ เสียดายนะ ช้อนตักครับ เราต้องล้างช้อนอีกอะสิ งั้นเราไม่ตักแล้วกัน เอาช้อนตัก สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ไปนอนหรอ กำลังจะนอนครับ แต่ว่า ลืมว่ายังไม่ได้ทานอะไรเลยอ่ะ ก็เลยอาจจะขอทานอะไรสักหน่อยก่อนนอน โหเละเทะมาก ไม่โอ ขอโทษนะครับที่วีนไข่ อืม ขอล้างหนึ่งทีแล้วกัน สภาพไม่น่ากินสุดๆ คิดว่า เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะ อุ๊ย อ๋อ ยังไม่ได้ราดน้ำ กินมื้อดึกหิวอ่ะ อืม แบบลืมว่ายังไม่ได้กินอ่ะ เอ๋เราใส่น้ำเยอะไปหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอก จะได้ อร่อยเนาะ <laughs> สภาพแย่มากทุกคน นี่คือสภาพของน้องนะครับ อ๋อจะหล่น นี่คือสภาพน้องสวัสดีครับ ไข่จะร่วง ทุกคนสามารถกินข้าวไปพร้อมกันได้นะครับเต็มที่เลย อืม กำลังกินจะนอนไปแล้วนะฝันดีครับ อืม ขอบคุณ เอฟ วัน ครับ อืม แบตหมดแน่รู้ได้ไงอ่ะ เธอเก่งเกิน เก่งมาก ไลฟ์ยังอยู่นะครับ แค่เมื่อกี้มันเตือนแบตหมดเฉยๆ หอลืมเอาไข่แดงออกหนา แต่ไม่เป็นไรหนาเราจะกินไข่แดงนะวันนี้ เจอกันที่เวียดนามได้เลยครับ จะบอกว่า ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไปเจอเพื่อนบ่อย ช่วงนี้เราก็ กินเยอะมาก น้ำหนักขึ้นมาเยอะมากๆก็ ใกล้ถึงช่วงเวลาที่จะต้องลดลงแล้ว อืมฮึ อืม อิ่มไหมก็อิ่มอยู่นะ แกล้งแกล้งอิ่ม หล่น วันวัน ไม่นอนเหรอเดี๋ยวนอนนะครับรอมันพอมันไม่อิ่มแล้วมันนอนไม่หลับครับ ไม่เป็นกันเหรอ หืม อร่อยไหมอร่อยอยู่ครับ ขอบคุณ ปลาน้อย ที่ทะลุวงกลมนะครับ ขอบคุณครับ มานานยังเพิ่งมาครับ แต่ก็เดี๋ยวก็คงไปแล้วครับ เพราะว่าแบตจะหมด แบตหมดตลอดไปใช่ ใช่พี่ที่เล่น วี อาร์ ไหมครับ ใช่ครับ สามารถตามไปดู ย้อนหลังได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น วี อาร์ หรือว่าเรื่องต่างๆ ดูได้หมดเรื่องเลยนะครับ โอเคไหม หายเร็วๆนะ <laughs> ไม่ได้เป็นอะไร อ๋อ แล้วก็จะบอกว่า เอิ่ม เจอกันนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ในนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย คน มีใคร มาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ไหมครับ มาหากันวันที่ ยี่สิบเจ็ด บ้างไหมครับ อืม ขอบคุณครับ ยกสองมือแปลว่า ไม่ได้ไปหรือเปล่า <laughs> อืม อืมฮึฮึ สำหรับใครที่ไม่ได้ไปหรือว่าลงทะเบียนไม่ทันนู่นนั่นนี่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยัง มีโอกาสที่จะได้เจอกันอีกเยอะนะครับ หวังว่าทุกคนจะมาเจอกันถ้ามีโอกาสนะครับ โอเคไหมโอเคไหมมือยังไง ขอบคุณครับ เย่ อิ่มแล้วนะครับ สวัสดีครับฝันดีนะครับก็จะไปนอนแล้วฝันดีนะครับ เจอกันครับลาฟี่จะมายัง อืม จะมายังนะ ขอบคุณครับ ลาฟี่ก็จะมา แหละ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ เอ่อ ตัดต่อเช็คเทปนะครับผมก็ อยากให้ทุกคนอดใจรอกันสักครู่หนึ่งนะครับสักนิดหนึ่งนะ โอเคไหม เลิศอยู่แล้วเลิศอยู่แล้ว ถ้าพรุ่งนี้ใครจะต้องทำงานตอนเช้าหรือว่าเรียนตอนเช้าก็ พักผ่อนนะครับไปนอนนะ เดี๋ยวก็ไปนอนแล้วแบตใกล้หมดแล้ว วันนี้แค่แวะมากินข้าว กินอะไรครับอยู่ต่อเลยได้ไหม ไม่ให้อาบน้ำนอนหรอ มีโต๊ะกินข้าวยังไม่มีครับ ไม่มี ไม่มีโต๊ะกินข้าวยืนกินทุกวัน อ๋อแล้ววันนี้ไปงานมาใช่ไหมครับแล้วเขาก็ แจก นี่มาให้ด้วยนะ เป็นพัดลมอ่ะทุกคน นี่ น่ารักไหมน่ารักมากอ่ะ เป็นหมีเนยด้วยอ่ะ น่ารักสุดๆเราจะได้มีพัดลมไปใช้ในกองแล้วนะครับ <laughs> ขอกำลังใจในการสอบได้ไหมครับก็ ตั้งใจอ่านหนังสือนะครับก็ขอให้ ทุกอ่าขอให้ทุกอย่างที่อ่านก็คือออกสอบส่วนอันไหนที่เราตกหล่นไปไม่ได้อ่านก็ขอให้มันไม่ออกนะครับ เราจะได้ทำได้นะครับ ขอให้ทำได้นะครับ อยากเจอแล้วอยากเจอก็ มาเจอกันได้นะครับผมสำหรับใครที่มาเจอกันได้วันที่ยี่สิบเจ็ดแต่ถ้ามาเจอกันไม่ได้ก็ ยังมีวันอื่นให้มาเจอกันนะครับ มีไปหลายที่เลย นะ ถ้าใครสามารถบินตามไปได้ก็ไปเจอกันได้นะครับหรือว่าที่ไทยก็มีนะที่ไทยก็มีอยู่มีวันที่ วันที่เดือนหน้าเดือนหน้ามีอยู่นะครับถ้าใครว่างๆที่มันเป็นงาน งานงานทรายไหมนะใช่ไหม กับงาน ที่แถวเซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ ถ้าใครว่างก็ ถ้าใครสะดวกไปเจอกันก็ไปเจอกันได้นะครับวันที่เก้ากับวันที่สิบเอ็ดใช่ใช่วันที่เก้าวันที่สิบเอ็ดนะครับสองวันนะครับ วันที่เก้าก็จะอยู่ตั้งแต่น่าจะอยู่ตั้งแต่บ่ายๆเที่ยงเที่ยงบ่ายๆ จนถึงรอตอนเย็นนะครับ ใครว่างก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนในที่นี้ก็ ไปเจอกันได้นะครับวันที่เก้า โอเคไหม ไปเจอกันเฉยๆก็ได้นะจริงๆ แล้ววันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดถ้าใครว่างก็ไปเจอได้อยู่ดีถูกไหม ใช่ไหม ไม่ไกลนะสองสองงานนี้ในในในเวลาใกล้ๆกันแล้ววันที่สิบเอ็ดอ่ะ ทุกคนสามารถไปได้ตั้งแต่ ไปได้ตั้งแต่บ่ายๆเลยนะ ไปดูน้องอู่ด้วยนะครับ ของอู่น่าจะ กี่โมงอ่ะบ่ายโมงไหมครับบ่ายสองบ่ายสามสักอย่าง ไปเจออู่ได้นะครับ แล้วก็วันเดียวกันเลยแต่ของบูมอาจจะ ดึกนิดนึงนะทุกคน ทุกคนไปทานข้าวกันให้เรียบร้อยก่อนก็ได้ครับ ทานข้าวเย็นให้เรียบร้อยแล้วกลับมาดูนะ โอเคไหม รับทราบครับโอเคครับ <laughs> ยี่สิบเจ็ดเจอกันนานได้เลยครับไม่นอนหรอใกล้จะนอนแล้วครับแบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวท่านเลขหนึ่งก็ มันน่าจะดับไปเองเลยครับ ปาตู้มีคอใหม่ยังคอเก่ายังมีอยู่เลย แล้วถ้าคอใหม่รอก่อนนะครับกำลังคิดคิดอยู่ วันนี้สนุกไหมวันนี้ก็สนุกนะครับ วันนี้ก็สนุกดีได้เจอคนเยอะๆ <laughs> สิบเจ็ดเดี๋ยวใส่ประตูขึ้นเวทีเลย อาจจะล้อเล่นนะ <laughs> อาจจะยังนะ <laughs> ไปแล้วนะครับทุกคนลาไว้ก่อนเพราะแบตจะหมดแล้วนะครับ ก็กู๊ดไนท์นะครับ ขอให้เป็น วันนี้วันใหม่แล้วขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีเดือนที่ดีของทุกคนนะครับกำลังจะสิ้นเดือนแล้ว ก็ใครที่เกิดในเดือนกันยายนนี้เหมือนบูมก็ขอให้เป็นกันยายนที่ดีนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ส่วนบูมขอตัวไปนอนแล้วครับ bye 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 นะ bye bye นะ bye bye ครับ